หนาวจังเลยอ่ะ พี่คะ ฉันขอยืมถุงมือนั้นได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ กี่โมงแล้วนะ เฮ้ย ทำไมจากโทรศัพท์เก่าๆของเรา กลายเป็นโทรศัพท์เครื่องใหม่แพงๆแบบนี้อ่ะ
ลองจับกระเป๋าดูสิ
<gasps> มันเป็นไปได้ไงอ่ะเฮ้ย
มันคงถึงเวลาที่ถุงมือเนี่ย เปลี่ยนเจ้าของแล้วสินะ
คุณหมายความว่ายังไงอ่ะ
ถุงมือเนี่ย เป็นถุงมือวิเศษ จับอะไรก็จะกลายเป็นของมีค่า อืม ต่อไปเนี้ย เธอไม่ต้องเอาพระมาปล่อยให้ฉันแล้วล่ะ ถุงมือนั่นน่ะ จะโดนบันดาลให้เธอทุกอย่าง เก็บมันไว้ให้ดีล่ะ
นี่ คุณหมายความว่ายังไงคะ แล้วถุงมือเนี่ย คุณให้ฉันเหรอคะ
ฉันไม่ได้ให้ ถุงมือเป็นคนเลือกเจ้าของเอง
เลือกเจ้าของ
คนทั่วไปอ่ะ จะมองไม่เห็นถุงมือคู่นี้ มีเฉพาะเจ้าของเท่านั้นที่มองเห็น แล้วเธอเนี่ยก็มองเห็นมัน นั่นก็หมายความว่า เธอจะได้เป็นผู้ครอบครองถุงมือวิเศษคู่นี้
ถุงมือวิเศษจับอะไรก็จะเป็นของมีค่างั้นเหรอ เฮ้ย <gasps> โห สุดยอดอะ เฮ้ย เราจะรวยแล้วเว้ย โห อุ้ย โห เงินตั้งเยอะเลยอะ เฮ้ย หิน โห เพชรเม็ดแป้งเลยอะเนี่ย นี่ นี่ เราจะรวยแล้วเว้ย เฮ้ย โอ้ย เย้ เราจะรวยแล้วเว้ย โห โห ทีวีจอแบนสุดยอดอะ โห โซฟาสวยจังสุดยอดเลยว่ะ
กลับมาแล้ว เฮ้ย นุชนุชซื้อโซฟากับทีวีใหม่เหรอ แล้ว นุชไปเอาเงินมาจากไหนอะ นุชตกงานอยู่ไม่ใช่เหรอ
บาสไม่ต้องสนใจหรอกว่านุชเอาโซฟากับทีวีใหม่มาจากไหน แต่ต่อไปเนี้ยเราสองคนจะไม่ลำบากอีกต่อไปแล้วนะบาส
อืมมาแปลกนะวันนี้ นี่นุชบาสซื้อข้าวไข่เจียวของโปรดนุชมาฝากด้วยนะ วันนี้ทำงานได้แค่ร้อยยี่สิบเองอะนุชกินข้าวไข่เจียวไปก่อนนะ เฮ้ย ทำไมขข้าวไข่เจียวมันกลายเป็นซูชิแบบนี้ได้อะ สงสัยจะหยิบผิดกล่องแน่เลยนุชไม่ได้การแล้วต้องเอาไปคืนเขาแล้ว กุญแจรถมอเตอร์ไซค์ กุญแจรถอยู่ไหนอะ
ขอให้บาสกลายเป็นหนุ่มนักธุรกิจสายเปย์ที่เธอ
นุช บาสถอยรถคันใหม่มาให้นุชด้วยนะ ซื้อเป็นชื่อนุชด้วยเอาไว้ขับเล่นแก้เบื่อนะ อ๋อ นี่ ผมทำบัตรเครดิตใหม่ให้นุชด้วยนะ แบบไม่จำกัดวงเงินนุชจะได้ช้อปปิ้งแบบสบายเลย
ขอบคุณนะบาสหนูรักบาสที่สุดเลยอ่ะ
เดี๋ยวบาสต้องไปแล้วอ่ะบาสมีนัดเซ็นสัญญากับคุณปีเตอร์ partner คนใหม่ บาสไปก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนบาสเราไม่กินข้าวเย็นด้วยกันเหรอ
ไม่ได้หรอกบาสงานยุ่งมากเลยเอาไว้ครั้งหน้าแล้วกันนะนุช
เอ้า แค่เนี้ยก็ได้ชุดสวยๆใส่ไปเดทกับบาสแล้ว เหลือรองเท้า โห แค่นี้ก็มีชุดใหม่ใส่ไปเดทแล้ว สวยมากเลยอ่ะ อืม อ้าวบาส หนูแต่งตัวเสร็จพอดีเลยอ่ะเราไปกันเลยไหม
บาสขอโทษนะนุชเรื่องเดทเราคงต้องยกเลิกไปก่อนบาสมีงานด่วนต้องไปพบคุณปีเตอร์
งานด่วนอะไรอ่ะทำไมถึงปุ๊บปั๊บขนาดนี้อ่ะ
บาสขอโทษนะนุช แต่ว่าถ้าบาสไม่ไปพบคุณปีเตอร์อะมันจะส่งผลกระทบต่อธุรกิจของบาสอะ ไว้ เราไปเดทกันทีหลังนะ
ก็ได้ แต่บาสอย่าลืมนะ อีกสองวันก็จะถึงวันครบรอบของเราแล้ว บาสห้ามเบี้ยวเด็ดขาด
อืม ไว้เรามาฉลองวันครบรอบด้วยกันนะ
ลืมคิดไปเลยอะ ว่า นักธุรกิจงานเขาจะยุ่งจนไม่มีเวลาให้ โห เค้กน่ากินมากเลยอ่ะอุ๊ยสีที่ชอบเลย โห ถูกใจมากเลยอ่ะ
ฮัลโหลครับ ครับคุณปีเตอร์ได้ครับเดี๋ยวผมรีบไปเดี๋ยวนี้แหละครับ
นี่บาสบาสจะไปไหนอ่ะ
ขอโทษทีนะนุชพอดีผมต้องรีบออกไปเจรจาธุรกิจนะ
ฮะ ธุรกิจอีกแล้วเหรอ นี่มันวันครบรอบของเรานะ
ผมรู้นะนุชว่านี่วันครบรอบของเราอะแต่ธุรกิจมันก็สำคัญเหมือนกันเอางี้งั้นเดี๋ยวผมซื้อเครื่องเพชรให้นุชแล้วกัน ถือว่าเป็นคำขอโทษที่ผมไม่ได้อยู่ฉลองวันครบรอบ
แต่หนูไม่ได้อยากได้เครื่องเพชรอ่ะ
แล้วนุชอยากได้อะไรล่ะ นุชอยากได้รถใหม่หรืออยากได้บ้าน บาสซื้อให้นุชได้หมดเลยนะ
นุชไม่ได้อยากได้รถไม่ได้อยากได้บ้านแต่นุชอยากได้บาสคนเดิมกลับมาที่ให้เวลานุชที่ใส่ใจนุชอ่ะ
อะไรของนุชเนี่ย บาสก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วปะนุชก็รู้ว่าบาสเป็นนักธุรกิจ บาสก็ไม่มีเวลาแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแล้ว
ไม่ใช่อ่ะบาสคนเดิมที่นุชรู้จักไม่ใช่แบบนี้
หยุดพูดจาเหลวไหลได้แล้วนุชผมต้องรีบไปทำงานผมไปก่อนนะ
บาส
มาลุ้นกันดีกว่าว่าเค้กครบรอบสามปีของเราเนี่ยหน้าตามันจะเป็นยังไง
โห นี่ บาสคิดได้ไงอ่ะ
ก็ บาสไม่มีตังค์ซื้อเค้กให้นุชนี่นา ก็เลยหาวิธีทำเค้กในแบบของบาสเองตามงบที่มีอ่ะ มันก็ได้แค่นี้แหละนุชนุชอย่าโกรธบาสเลยนะ
บาสหนูไม่โกรธบาสหรอกนะ เค้กน่ะมันไม่สำคัญหรอก แต่สิ่งสำคัญ มันอยู่ที่นุชได้ฉลองวันครบรอบกับบาสไปทุกๆปีเลย มา
กินกัน
กินกัน เจคะ หนูไม่อยากได้ถุงมือนี้แล้วค่ะ หนูขอคืนมันให้เจนะคะ
เดี๋ยวนะ นี่เธอจะบอกว่า เธอจะทิ้งถุงมือวิเศษคู่นี้ที่นำโชคมาให้ชีวิตเธอเหรอ
หนูยอมรับนะคะ ว่าถุงมือเนี่ยเปลี่ยนชีวิตหนูให้ดีขึ้นจริงๆ แต่ในขณะเดียวกันมันทำให้หนูสูญเสียความรักดีๆไปค่ะ
แน่ใจนะ ว่าเธออยากกลับไปมีชีวิตแบบเดิมจริงๆอะ ชีวิตที่มีความสุขที่สุขสบายเหมือนตอนนี้อะ
หนูยอมรับนะคะ ว่าชีวิตก่อนหน้านี้ ไม่ได้สุขสบายเหมือนตอนนี้ แต่หนูมีสิ่งที่มีค่าที่สุด ก็คือผู้ชายที่หนูรัก และเขาก็ทำให้หนูมีความสุขที่สุด ถึงเขาจะเป็นแค่ผู้ชายธรรมดา แต่เขาก็มีคุณค่าต่อจิตใจหนูมากค่ะ
ฉันเข้าใจแล้ว ถ้าเธอไม่อยากได้ถุงมือคู่นี้จริงๆเนี่ย เธอก็ต้องเป็นคนทำลายมันเอง เพราะฉันไม่ใช่เจ้าของถุงมือคู่นี้แล้ว ฉันไม่สามารถมองเห็นมันได้ ถ้าเธอไม่ต้องการถุงมือแล้ว เธอก็เผามันทิ้งซะ เธอรู้ไหมว่าเธอเป็นคนแรกเลยนะ ที่ไม่ยอมปล่อยให้อำนาจของถุงมือวิเศษเนี่ยครอบงำเธอ แล้วก็ต้องสูญเสียอะไรไปหลายๆอย่าง ทั้งๆที่เธอก็รู้ว่า ถุงมือวิเศษเนี่ยมีคุณค่ามากแค่ไหน
หนูจะไปอยากได้ของมีค่าไปทำไมคะ ในเมื่อหนูมีสิ่งที่มีค่ามากพออยู่แล้ว
นี่ บาสซื้อข้าวไข่เจียวร้านโปรดนุชมาฝากด้วยนะ
ไข่เจียวอีกแล้วเหรอมันกินไข่เจียวจนหน้าจะเหมือนไข่เจียวอยู่แล้วเนี่ย
ไม่เห็นเหมือนเลย แต่ถึงเหมือนก็ไม่เห็นเป็นไรเลย ยังไงก็น่ารักเหมือนเดิม เนี่ย หน้ากลมๆแบบเนี้ย บาสชอบ
อืมบ้านอะชอบแกล้ง ก็ได้ กินไข่เจียวก็ได้ เพราะว่ามันเป็นของโปรดของนุชอยู่ดี
อ่ะงั้นเดี๋ยวบาสป้อน
ไหนนะ โห ร้านเดิมปะเนี่ย
ใช่ ร้านเดิมเลย ร้านโปรดนุชอะ อืม
อืมมาเดี๋ยวนุชป้อน อืมหอมมากเลย เจ๊ทำอร่อยเหมือนเดิมแน่ๆอ่า อืมเป็นไง
อร่อยมาก
อืมอืมไม่ค่อยผิดหวัง อืม แฟนเขาอะน่ารักที่สุดเลย
ทำไมยังไม่มาอีกเนี่ย เฮ้ย เอา โทรศัพท์มาอีกแล้ว เอาไงดีวะ รับไม่รับรับไม่รับ เอาวะ ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ได้แน่นอนค่ะรอฟังข่าวดีเลยนะคะ เอ่อ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเอมจะติดต่อกลับไปนะคะงั้นแค่นี้ก่อนนะคะได้ค่ะสวัสดีค่ะ หืม บ้าหรือเปล่าวะโทรอยู่ได้โทรทุกวันโทรจิกนั่นแหละ เฮ้ยลูกค้ามา สวัสดีค่ะ แหมมาตรงเวลาพอดีเลยนะคะเอมน่ะกำลังรออยู่เลยค่ะ
คุณเป็นใครคะ
อ้าวเอมไงคะเป็นเจ้าของที่ดินที่คุณสนใจซื้อไงคะเอมอ่ะคุยกับเลขาคุณทุกวันเลยนะคะ
อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ ฉันปอ เป็นคนที่สนใจที่ดินที่นี้เหมือนกัน คุณเป็นเจ้าของหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
ขายเท่าไหร่คะ
ยี่สิบล้านค่ะที่ของเอมเนี่ยสวยมากเลยนะคะถมเรียบร้อยแล้วด้วยก่อสร้างได้เลยค่ะ
โอ้ยคุณ แพงไปหรือเปล่าคะ สวยก็จริงนะคะ แต่ที่อื่นก็ยังมีเยอะแยะเลย เอางี้ ถ้าคุณลดให้ฉันเหลือแค่สิบห้าล้าน ฉันจะวางมัดจำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้คุณเลย
<laughs> ถ้าอย่างนั้นเอมต้องรอคนที่ติดต่อมาก่อนนะคะเพราะว่าเอมต้องให้ความยุติธรรมกับเขาเพราะว่าเขาติดต่อมาก่อนนะคะรอก่อนนะคะ ขอลดตั้งห้าล้านให้ตายฉันก็ไม่ขายให้หรอก
สวัสดีครับ คุณเอมใช่ไหมครับ คือผมป้องอะครับที่จะมาซื้อที่ดินของคุณนะครับ
เนี่ยนะ ลูกค้าคุณ แน่ใจนะว่ามีปัญญาซื้อ
นี่ คนงานก่อสร้างอย่างแกเนี่ยนะจะมาซื้อที่ดินทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ย มีเงินกี่บาทไม่ทราบฮะ
มีครับ
ยี่สิบ ยี่สิบบาทเนี่ยนะแล้วจะมาซื้อที่ดินยี่สิบล้าน
คือว่า
นี่ แกบ้าไปแล้วหรือเปล่าฮะสมองสมองเนี่ยมีอยู่หรือเปล่าฮะอุ้ยคิดอะไรอยู่เนี่ยจะมาซื้อที่ดินยี่สิบล้านพกเงินมายี่สิบบาท
ก็อย่างนี้สิ ขายที่ดินให้ฉัน แต่ต้องในราคาสิบห้าล้านนะ ได้เงินชัวร์รับรอง ถ้าคุณตกลง ฉันจะโอนเงินให้คุณทันที
นี่ นี่ก็อีกคนนึงที่ดินฉันออกจะสวยขนาดเนี้ยฮะให้ลดอีกตั้งห้าล้านไม่มีใครที่ไหนเขาบ้าขายให้หรอก
ก็แล้วแต่คุณ หรือว่าคุณอยากจะได้เงินยี่สิบบาท
ใจเย็นก่อนนะครับคุณเอม คือผมอยากได้ที่ดินตรงนี้จริงๆครับ เดี๋ยวผู้ช่วยผมมาเขากำลังไปเบิกเงินมาให้อยู่นะครับ
มีเงินติดตัวยี่สิบบาทบอกมีผู้ช่วยขี้โม้ว่ะทุย
ผมไม่ได้โม้นะครับคือที่ดินบริเวณนี้ผมซื้อให้หมดแล้วด้วย
เดี๋ยวนะ สารรูปอย่างแกเนี่ยนะกว้านซื้อที่ดินแถวนี้นี่เด็กปหนึ่งยังดูรู้เลยว่าแกไม่มีเงินโถเอ้ยนี่แกเลิกล้อเล่นกับฉันได้แล้วแกดูปากฉันนะฉันเป็นเพื่อนเล่นแกเหรอฮะ
เอาอย่างนี้ละกันคุณขายที่ดินให้ฉันในราคาสิบห้าล้านฉันจะวางเงินมัดจำทั้งหมดนี้ให้คุณ แล้วฉันจะรีบออกไปเบิกเงินมาให้ครบทันที
โอ๊ย อีนั่นก็กดราคาอีนี่ก็ไม่มีเงินโอ๊ยปวดหัวเว้ย โทรศัพท์อีกแล้ว ฮัลโหลค่ะเสีย
ว่าไงนางเอม เงินที่บอกจะคืนฉันสิบล้าน วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะ
ค่ะเสียไม่ลืมหรอกค่ะเอ็มจะลืมได้ไงล่ะคะก็เสียเนี่ยเล่นโทรจิกทุกชั่วโมงแบบนี้ค่ะ
ฉันให้เวลาแกอีกห้าชั่วโมง ถ้ายังไม่มีเงินมาให้ฉัน เตรียมตัวเป็นอาหารจระเข้ลูกๆของฉันได้เลย
เออค่ะ โอ้ยเอาไงดีวะ โอ้ยขายก็ขายเว้ย ก็ได้ ฉันยอมขายที่ให้ก็ได้สิบห้าล้านก็สิบห้าล้านแต่ว่า คุณต้องไปเบิกเงินมาให้ฉันทั้งหมดภายในสองชั่วโมงทำได้ไหม
ไม่มีปัญหา คุณคิดถูกแล้วแหละที่ขายฉันดีกว่าไปขายให้พวกกรรมกรก่อสร้างนี่
แต่คุณตกลงขายที่ให้ผมแล้วนะครับคุณเอม
ก็แกไม่มีเงินให้ฉันเนี่ยฉันจะขายให้แกได้ไงฮะไอ้บ้า
เจ้านายคะเจ้านาย เงินยี่สิบล้านที่เจ้านายให้ไปเบิกมาได้แล้วค่ะ
ฮะ
ช้าไปแล้วละแก้ว คุณเอมเขาตกลงขายให้คนอื่นไปแล้วเขาบอกว่าผมเหมือนกรรมกรก่อสร้างไม่มีปัญญาซื้อที่เขา
พวกคุณเนี่ยมันแย่จังเลยนะคะ คนที่คุณมองว่าจนเนี่ยเขาเป็นเจ้าของบริษัท production house ที่กำลังมองหาที่ดินที่จะสร้างออฟฟิศสิบชั้น เอาไว้รองรับลูกน้องหนึ่งร้อยคน
เออ เดี๋ยวถ้ายังไงเอาน้ำมันไฮดรอลิกนี่ใส่รถให้เรียบร้อยนะแล้วก็ช่วยกันเกรดที่ให้เรียบร้อยด้วย ผมฝากด้วยนะ
ครับ เอาเฮ้ยเร่งมือเลยเร่งมือเลย
ที่สวยเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ ไม่ไม่จริงใช่ไหมคะ
ฉันจะไปโกหกคุณทำไมล่ะ ที่ดินแถบเนี้ยคุณป้องเขากว้านซื้อไว้หมดแล้ว เอาไว้ทำโรงถ่ายหนัง
ฉันจะไปรู้ได้ไงล่ะก็เจ้านายคุณอะแต่งตัวมาแบบนี้เองอะ
ก็เจ้านายของฉันอะลงมาคุมคนงานจะให้ใส่สูทมาหรือไง เห็นแต่งตัวแบบเนี้ยรวยมากเลยนะจะบอกให้ คุณป้องอ่ะเขามีที่ดินห้าสิบแปลงอยู่กระจายอยู่ทั่วกรุงเทพ คุณพลาดแล้วแหละคุณเอม
หลบไปเลย คุณป้องคะ เอ็มขอโทษนะคะ คุณป้อง ถ้าอย่างนั้นเรามาทำสัญญากันใหม่ไหมคะ คุณป้อง
เสียใจ ผมไม่ซื้อที่ดินตรงนี้แล้ว
ทำไมล่ะคะ
ผมไม่ชอบนิสัยคุณ
คุณป้องไม่ได้นะคะ คุณป้องต้องช่วยเอ็มนะคะ คุณป้อง ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย เจ้าหนี้เนี่ยตามฆ่าเอ็มแน่ๆเลยค่ะ คุณป้องค่ะ
เรื่องอะไรที่ผมจะช่วยคนที่ชอบดูถูกผม ผมเนี่ยจะไปซื้อที่ดินตรงด้านนู้นแทน ถึงทำเลจะไม่ดีเท่าตรงนี้นะ แต่เจ้าของอ่ะเขาพูดจาดี ไม่ชอบพูดดูถูกคนแบบคุณ
คุณป้องค่ะ
อย่ามาจับเจ้านายฉันนะ คุณป้องคะ เชิญทางนี้ดีกว่าค่ะ
คุณเอ็ม ร้อนเงินเหรอจ๊ะ ฉันว่าเปลี่ยนข้อตกลงใหม่ดีกว่าไหม ฉันให้คุณได้แค่สิบล้าน จะเอาก็เอา ถ้าคุณไม่เอา ฉันก็ไม่ซื้อ
ยี่ อีเลว เห็นฉันร้อนเงินเนี่ย กดราคาได้กดใหญ่เลยนะ
ก็เลือกเอาละกัน ว่าจะยอมขายที่ หรือจะยอมโดนเจ้าหนี้ตามค่า
อ้าย โอ๊ยไอพวกบ้า ทำไงดีวะเนี่ย ต้องโดนจระเข้เหรอ อ้าย โอ๊ยทำไงดีวะ ตายแน่เลย